สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูตาชั่งนะครับ ตัวนี้รื้อจากห้องเก็บของมาครับ แล้วไอตัวถาดมันไม่มี ตัวถาดมันหาไม่เจอ แล้วตัวขีดกิโลมันก็ไม่อยู่ที่ศูนย์นะครับ แล้วเราจะทำอะไรได้ คือเราจะใช้ตัวตาชั่งนี้ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์ ตัวนี้ เป็นที่ให้ปรับหรือเปล่า เราจะลองปรับดูนะครับ เดี๋ยวดูว่าใช้ประแจเบอร์อะไร เบอร์17เบอร์17ใช้ได้ครับ ใส่ได้พอดี เราลองปรับดู มันจะปรับได้หรือเปล่า อ๋อ ปรับได้ครับ เราปรับตัวนี้ให้ได้ที่ zero แล้วกัน ให้กลับมาที่ศูนย์ แล้วก็ใช้งานตาชั่งได้ โดยที่ไม่ต้องไปหาตัวถาดนะครับ นี่ได้แล้วครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มา บอกวิธีปรับตาชั่งนะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์17ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์17นะครับ ขัน ให้มันอยู่ที่ศูนย์ตามที่เรา ตั้งค่าเลย หรือเราจะเปลี่ยนเวลาเราเปลี่ยน อุปกรณ์หรือถาด วางของเราก็มาปรับได้นะครับ ถ้าเรามีถาดเนี่ยมันก็จะ ชั่งเราก็ปรับให้มันได้ค่าที่กลับมาเลขศูนย์เหมือนเดิม โอเคครับ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ